สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมกลับมาเล่นเกม Guts and Blackpowder และวันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Sapper นะครับ คนที่จะสร้างกำแพงป้องกันให้เพื่อนๆได้ถือขวานอันใหญ่ๆ เอ่อ ก็อย่างน้อยผมจะได้เล่นตอนเอ่อผมเกิด <laughs> ต้องรอก่อน โอเค อันนี้ภารกิจคือให้ทำอะไร พวกเขาน่าจะหาของหรืออะไรกันใช่ไหม อ๋อโอเค พวกเขาต้องรอยิงปืนใหญ่ รอยิงปืนใหญ่อยู่ <laughs> แล้วพวกเขายืนตรงนี้ไม่โดนปืนใหญ่ยิงตายเหรอ สวยงาม <laughs> โอ้โห ผู้กล้าหาญ โอเค โอ้ zombies มาเยอะเลย โอ้ พวกเขาจะรอดไหมเนี่ย โอ้ my god อ่ะนักดนตรีเล่นดนตรีให้แล้ว เออมีใครปกป้องนักดนตรีหน่อย นักดนตรีเกือบโดนแล้ว ไปไป สู้ โอ้ อะไรจุดเกิด อ๋อโน่คนนี้ โอ้โห เกือบตาย ยิงยิง อ๋อยังไม่ได้โหลดเหรอ อ๋อโน่ สวยงามยิงแล้ว อ้าว ต้องยิงอีก โอ้โอ อ๋อโดนกินแล้วไม่นะ โอ้โห game over โอเค เริ่มแล้ว มา เกมนี้คือผมสามารถบิวนู่นบิวนี่ได้ สบาย อ๋อผมไม่มีปืนเหรอ แป๊บหนึ่งมันเล่นมุมมองที่หนึ่งได้ใช่ไหม เออ มา โอ้ เออ ผมเกือบตาย หมอ
Bewegt euch nicht. Ich muss euch helfen.
โอ้
Diese Unholde haben euch übel mitgespielt.
ขอบคุณครับ
Haltet still.
เล่นมุมมองที่หนึ่งแล้วลืมดูเลยว่ามันเป็นตัวระเบิดเปล่า <chuckles>
Bleib hinter uns. Eine weitere Verletzung können wir uns nicht leisten.
อ่ะ โอเค เมื่อกี้เขาไปไหนกันทางนี้ปะ โอเคเอมาเอามีนักดนตรีเล่นดนตรีให้ฟังด้วยโอ้ รู้สึกวันนี้ผมน่าจะแหลกนิดนึงป่ะ อ่า วู้ฮู้ โอเค เคลียร์ละเคลียร์ละ โอ้ supply เหรอ อ๋อพวกเราต้องหา supply อ๋อไม่มี supply ละโอเคไม่เป็นไร แผนที่นี้ผมไม่เคยเล่น เล่นครั้งแรกไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง มา พวกนี้เจอขวานผมตายแน่นอน โอเคผมต้องเก็บเอ่อไอ้ขาวๆได้ อุ้ยตัวระเบิด อ้าวใครปิดประตูอ้า เกือบไปแล้วไปเพราะเราต้องเก็บของกันอ๋อ ของอยู่ไหน อ๋อมีปืนเหรอ โอเคผมเก็บปืนมาสองอัน เดี๋ยวเอาไปใส่ ยิงเลยล่ะอ่าโอเค มา เอาปืนใส่แล้ว อุ้ย โดนกัดเลยเลย โอ้ ได้บัฟ ยังไม่ครบเหรอสปาย นะ บิวสเต็กให้ ผมมองไม่เห็นว่าผมบิวอยู่ป่ะ โอ้ เกือบไป ผมบิวไม่เป็นอ่ะ ดูไม่ออกว่ามันบิวยังไง อ๋อ โอเค มันวางอย่างนี้ แต่ตรงนี้ดูเหมือนจะไม่เหมาะ โอ้ แตกนิดนึงอีกแล้ว ดัน ดัน ไปดัน อุ้ย ขอแบนเดจหน่อย อุ้ย เกือบละ ไป ไปต่อ โอ้ย ระวัง เดินถอย อ่า ดัน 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 ขอบคุณสำหรับเพลง
Herr, ihr seid krank. Ich habe ein paar Bandagen übrig. Lasst mich euch helfen.
โอเค โอ้ เต็มเลย เมื่อกี้มีเสียงคนร้อง อ๋อ ไม่นะ เขาโดนกิน โอ้โห เกือบละ กำลังสร้างกำแพงให้อยู่ กำลังสร้างกำแพงให้อยู่ อุ้ย ระเบิด อ้า ไม่ เออ นี่คือจุดจบของผมแล้ว เออ อ้าว ผมยังไม่จบ เออ อ๋อ เออ ผมจบก็ได้ <laughs> อ๋อ ไม่นะ ตายหมดแล้ว <laughs> มาไกลแค่นี้พวกเรา <laughs> อาร์ ไอ พี ได้สร้างกำแพงแค่หนึ่งอันเอง <laughs> โอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมยังเลือกฮาร์ดไม่ถูกอ่ะผมขอเป็นหมออีกรอบอ่ะเปลี่ยนอ่าไม่ทันละผมเป็น Sapper โอเคไม่เป็นไรต้องปกป้องตรงนี้เหรอผมเล่นไม่เป็นอ๋อปืนอ๋อมันซื้อปืนนู่นนี่ได้โอเคสร้างกำแพงแล้วกันโอ้ยตัววิ่งเกือบไปละอ้าโอ้โหมาตึมเลยอ้าโอ้โหบทอะไรไม่รู้แต่เล่นยากมากโอ้โหตายหมดเลยยังไม่ทันเล่นเลย <laughs> ผมเป็น Sapper เหมือนเดิมวันนี้เล่นแค่ Sapper ก่อนแล้วกันอ้าวนี่มัน hold out แต่มัน hold out คนละแผนที่นี่ใช่ไหมโอเคสร้างสร้างสะพานเหรออ๋อผมต้องหาไม้โอเคสร้าง barricade ตรงนี้ก่อนแล้วกันอ๋อเกือบไปละวางตรงพื้นวางสเต็กก่อนสร้างหมดทำหน้าที่เป็น Sapper ที่ดีมันมาทางนี้ใช่ไหมผมไม่มั่นใจหวังว่าเอ่อผมไม่มี limit ในการสร้างนะเออกำแพงผมอย่ามาทำร้ายกำแพงของผมโอเคเดี๋ยวสร้างตรงนี้ด้วยผมไม่รู้หรอกว่า zombies มาทางไหนแต่ผมกันไว้หลายจุดเอาเฮ้ยมี zombies มี zombies มันมาทางนี้เหรอโอเคเดี๋ยวสร้าง barricade ตรงนี้ก่อนไม่ได้คิดว่ามันจะมาทางน้ำเอาผมเพิ่งสร้างกำแพงระวังระวังโอ้โหผมเพิ่งเพิ่งสร้างกำแพงอ่าแย่ละกำแพงผมไปละ โอ้ โอ้ผมสร้างตรงนู้นตั้งนานจริงๆมันมาจากน้ำเนี่ย โอ้ อ้าช่วยด้วยเออขอบคุณครับ โอ้ โอ้กำแพงที่สร้างไว้ตรงนู้นพังหมดแล้ว โอ้ มีกันแค่สี่คน เอามันมีตรงนู้นกันอีกนี่ รีบเอาสะพายก่อน โอ้เสียงน่ากลัวมากอะ โอ้ย หนาวเหรอเมื่อกี้ โอ้เฮ้ย โอ้ เกือบไปละ ของผมน่าจะเป็นบาดแผลหรืออะไรแน่เลยเลือดออกอยู่ อ๋อ ผมกำลังจะตายแล้ว มีหมอไหม อ่ะ เออเออเออ เออ อ๋อโน zombies zombies ระวัง เหลือกันกี่คน ก็เยอะอยู่นะ ใครใครตายอะไรเสียงอ๋อโดนกินอยู่นี่อ๋อตายละ อาร์ ไอ พี ไม่นะตัววิ่งวิ่งเออมีใครไม่มีเลยไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย อาร์ ไอ พี น่าจะจบแล้วเหลือแค่สองคน โอ้โอ้ my god เออแต่โหมดแบบนี้จริงๆน่าจะเล่นสนุกอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะเกลี้ยกล่อมเพื่อนของผมมาเล่นเกมนี้ได้ไหม แต่พวกเขาจะชอบเล่นโอ้ my god นั่นทำเหมือนผมแล้วผมก็ทำอย่างนั้น ตอนเล่น Sapper ครั้งแรก <laughs> อ่า ไอ พี จบเกมแล้ว <laughs> โอเค โอ้ my god โอ้โห ทำอะไรกับศพเขาตายเขาตายแล้ว วันนี้วิดีโอก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณที่ดูถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย